แบบเต็มตัวครั้งแรก ใช่ก็ตื่นเต้นมากๆตั้งแต่แบบฟังเพลงครั้งแรกจนแบบแบ่งท่อนจนแบบอ่านเพลงก็คือยังตื่นเต้นอยู่ตลอดเลยจนถึงตอนนี้ก็ยังรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจอยู่มากๆค่ะ ค่ะก็สำหรับเพลงนี้นะคะ ก็เพลง Warm Winter นะคะก็เป็นเพลงที่ นำเสนอความอบอุ่นอ่า ในฤดูหนาวนี้
ว่าครอบครัวเราโตขึ้นใช่ไหม
ใช่เพราะพวกเรามีกันถึง สิบแปด คนแล้วอบอุ่นมากๆ แล้วก็ยังมีทุกๆคนด้วยนะคะที่อยู่พวกเราตรงนี้นะคะ
เย้ คราวนี้มันพิเศษเพราะว่ามี center ถึงสามคนเลยสามรุ่นด้วยก็คือตัวแทนรุ่นหนึ่งรุ่นสองแล้วก็รุ่นสามนะคะมีอะไรจะคุยกับพี่ๆอีกไหมความรู้สึกตอนเราไปอัดนอกจากตื่นเต้นแล้วรู้สึกว่าเพลงนี้ยากกว่าเพลงที่แล้วไหมคะ
ใช่ ยากมาก
มันยากยังไงเสียงมันสูงใช่ไหม
ใช่ เสียงมันสูง แล้วก็ยังมีท่อนท่อนที่มันร้องแบบ
เออ
ที่แบบว่า challenge มากๆ
อ่า
แล้วก็แบบกดดันแต่ว่าก็ผ่านมาได้ด้วยดีก็
อ่า
รู้สึกดีมากๆค่ะ
เยี่ยมมากมาถึงเพลงไปแล้วมาคุย เอ็ม วี บ้างไหม
ได้
กลับมา เอ็ม วี วันที่เราถ่าย เอ็ม วี เราเป็นยังไงบ้างพวกเรา
คุยจะบอกว่าเป็นอาทิตย์ที่ที่ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าเราหายไปไหนมา จริงๆก็มีคนเดาได้แหละว่าเราไปทำอะไร เออ มันก็เป็นช่วงอาทิตย์ที่เหนื่อยมากๆนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเพลงนี้มันเกิด
เอ้ยเอาอีกแล้ว
พูดแล้วหัวเราะอะไรของจ่าวะ
พี่ทีเขาเพิ่งขอว่าพยายามอย่าขำหรืออะไรในไมค์นะอะไร
คอนเกต โอเค โอเคจริงจังจริงจังจะบอกว่าเพลงนี้มันอยากจะให้ทันปีนี้
จริงจังจริงจังจริงจัง
เราก็เลยค่อนข้างที่จะซ้อมแบบหนักหน่วงมากๆนะทุกคนจริงๆแล้วคือแบบเราอะต้องกลับไปทำการบ้าน ส่งคลิปทำการบ้านเพื่อที่จะทำให้ เอ็ม วี อะออกมาดีที่สุด เพื่อโชว์วันนี้ดีที่สุดนะคะ ก็เป็นอาทิตย์ที่หนักหน่วงมากแบบวันศุกร์เราซ้อมกันถึงดึกเลยเนาะศุกร์นั้นซ้อมถึงเที่ยงคืน วันเสาร์ถ่ายโปรไฟล์ วันอาทิตย์ถ่าย เอ็ม วี ก็เป็นเพลงที่ทุกคนแบบสุดๆเลยอะแล้วก็ทุกคนพยายามที่จะทำให้มันออกมาดี เพราะว่าหลายคนน่ะก็จะมีอาการไม่สบายด้วยเพราะว่าเราอะนอนน้อยกันมากๆ ก็อยากให้ทุกคนน่ะชอบ เอ็ม วี เพลงนี้นะคะ แล้วก็ไปดูกันเยอะๆแบบเฮ้ยมันสวยอะจะร้องไห้ตอนดูขึ้นนั่งร้องไห้
สวยไหมล่ะ สวยจริงๆอ่ะพูดถึงเพลงไปแล้ว เอ็ม วี ไปแล้วนะคะก็พูดในเรื่องของการซ้อม
เดี๋ยวก็จะร้องไห้อีกแล้วเห็นไหม
ร้องไห้ค่ะ
ร้องไห้ตั้งแต่วันประกาศเลยจนวันนี้ก็ยังไม่หยุดร้องเลยช่วยด้วยตาบวมมากใครถ่ายรูปไปก็รีทักใต้ตาให้ด้วยนะคะใต้ตาไม่ไหวแล้วร้องไห้เกือบทุกวันเลยมันแบบว่าเออเราก็แบบได้เป็น center ครั้งแรกเนาะเจอแบบ บ้านเราแฟนคลับเราหลายๆคนก็เออรอดูอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่าจะถูกใจแล้วก็เป็นอย่างที่ทุกคนคาดหวังหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็ ความที่เราแบบเป็น center ด้วยเนาะแล้วแบบช่วงเนี้ยมันก็อ่ะน้องๆหลายคนก็ final ก็อาจจะไม่ค่อยได้มีเวลากับเพลงนี้รวมถึงตัวจ๋าก็มี train ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างทำให้กดดันอืมแล้วก็ ชุดมันสวยมากอะ ทุกคนโชว์มันดี เอ็ม วี มันดีอ่ะ เพราะฉะนั้น member แล้วก็น้องๆ trainee ก็กดดันใช่ไหมล่ะว่าอยากทุกคนมารอดูแล้วมันก็ต้องทำให้สวยอะไรเงี้ยก็ยังไงก็ฝากเพลงนี้ด้วยนะคะ กับการเป็น center ครั้งแรกของจ๊ะจ๋านะคะ
เย้ คนต่อไป center ใหม่ล่าสุดเหมือนกัน สำหรับน้องเทนนีที่ขยับขึ้นมาเป็น center รู้สึกยังไงบ้างคะ
จริงๆยัง
ร้องไห้เลย
จริงๆยังช็อกแล้วก็ยังกดดันนิดๆอยู่ด้วย เพราะว่าก็เป็นครั้งแรกที่มีโอกาสได้เป็น center แล้วก็เราก็ยังเป็น trainee อยู่ด้วย มันก็หลายๆอย่างมันก็ทำให้เรารู้สึกแบบกดดันมากๆวันแรกที่รู้ก็คือยังช็อกอยู่ กลับบ้านไปก็คือยังไม่รู้ตัว ตื่นขึ้นมาอีกวันหนึ่งตกใจร้องไห้ <laughs> ตื่นมานอนร้องไห้โทรหาแม่แล้วก็แม่หนูเป็น center แล้วก็แบบว่า รู้สึกว่าครั้งนี้ก็จะพยายามอย่างเต็มที่ พยายามเต็มที่เหมือนเดิมเหมือนทุกๆครั้งที่ที่เราตั้งใจมาตลอด ก็อยากให้ทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้หนูต่อไป แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเรา trainee ทุกๆคนด้วยนะคะ พวกเราก็จะทำงานอย่างเต็มที่ตั้งใจเพื่อโชว์ดีๆสำหรับทุกคน เป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปด้วยนะคะ
เย้ มาส่งท้ายนะคะ ก็ center จากรุ่นหนึ่งอย่ายกยิ้มมากเดี๋ยวร้องไห้อย่าเยี่ยมอย่าเยี่ยมมากเดี๋ยวร้องไห้ รู้ก่อนก็ตัวแทนของ center หนึ่งใน center นะคะ ก็รู้สึกอยากขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะ ที่อยู่รอกันจนถึงวันนี้นะคะ แล้วก็ คอยเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรก็ตาม แล้วก็แฟนคลับของหนูเนี่ยจะรู้ดีว่าหนูทำตรงนี้แบบเต็มที่มากๆ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนภูมิใจนะคะ แล้วก็ อ้าวเราจะไม่ร้องไงลุกก่อน จะทำมาอย่างเต็มที่เหมือนทุกเพลงที่ผ่านมานะคะ แล้วก็อยากจะฝากทุกๆคนให้เป็นกำลังใจให้พวกเราไม่ว่าต่อไปจะมี member เพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหน ใครที่แบบไม่รู้จักพวกเราก็อยากจะให้เปิดใจให้กับพวกเราเยอะๆนะคะ หนูหวังว่าการปล่อยเพลงในครั้งนี้จะ สร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ ๆ ให้กับทุกๆคนนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามพวกเราต่อไป สุดท้ายก็อยากจะบอกว่า รักคุณเต๋านะคะ ว้าว <laughs> ต่อไปก็เป็น
ก็ ไม่ไม่รู้จะพูดอะไรเลยค่ะ แต่ว่า เออก็รู้สึกภูมิใจประทับใจมากๆเมื่อกี้นั่งดู เอ็ม วี คือแบบ ไม่รู้จะพูดอะไรมันสวยมากเลยอะ แล้วก็ วันนี้ทุกคนมาให้กำลังใจเยอะมากๆเลยนะคะ ก็ดีใจแบบมากๆจริง ๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้มากๆนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคน support พวกเราต่อไป แล้วก็ติดตามผลงานใหม่ๆของพวกเราแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็คนเยอะๆขึ้นกว่านี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ขอบคุณ member ทุกคนด้วยนะคะ ที่แบบทำงานอย่างเหนื่อย มากๆนะคะ แล้วก็ยินดีกับ center ทั้งสามคนด้วยภูมิใจและดีใจมากๆ เก่งมาก ขอบคุณค่ะ
โอเค member ไปแล้วก็ขอตัวแทน trainee อีกหนึ่งคน ใครนะ เราเลือกไว้แล้วเราล็อกมงเราล็อกมง
นี่น้องน้องเอ็งอิง ค่ะก็เอ่อเพลง Theme Song สองพันยี่สิบสามนะคะก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้เป็นส่วนร่วมนะคะกับ theme song เพลงนี้นะคะ แล้วก็ theme song สองพันยี่สิบสาม นี้นะคะ เป็น theme song เพลงที่สองของพวกเรา trainee แล้วนะคะ ที่ได้มีส่วนร่วมกับพี่ๆ member ค่ะแล้วก็เพลงนี้นะคะ พวกเรามีส่วนร่วมมากกว่าเดิมด้วยนะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็ปั่นวิวกด subscribe กดไลค์ด้วยค่ะ
จบแล้วพูดหมดแล้วใช่ไหม
อ๋อพูดครบหมดแล้ว
หมดแล้วเนาะทุกคนพูดกับความรู้สึกเสร็จแล้วแค่มองคือจะจะส่งทุกคนเข้าสู่ช่วงต่อไป อันนี้ก็จะเป็น